มีอะไรอะอะไรอะ
น้องภูมิเดี๋ยวนี้ไม่ดู YouTube แล้วดูแต่ TikTok
ก็ได้อามากระดูกระดูกระดูกกระดูก
กระเดกกระเดกกระเดอะไรอะไรนี่ครับเชียร์ข้าวเช้า
โดนโฆษณาตลอดเลยเวลาดู YouTube อะ
ไก่ปั่นเหมือนเดิมซื้อตั๋วแล้วนะทุกคน คืนวันที่ 26 นะครับกับวันที่ 6 ไปแค่ไม่กี่วันตารางก็คือว่าไม่มีเพราะว่าไปอยู่กับทีมออโต้ซังไม่รู้ว่าแยกกับออโต้ซังวันไหนแต่ออโต้ซังกลับวันที่ 2 แล้วผมอยู่ต่ออีกสักนิดนึงไหนๆไปแล้วก็จะได้มีเวลาไปไหนมาไหนที่ที่ตัวเองอยากไปซึ่งยังไม่ได้จองอะไรเลยแล้วก็ดูแค่วิธีเดินทางเฉยๆก็ไม่รู้ว่าจะเดินทางได้ไหมด้วย <laughs> นั่นแหละครับ
วันเสาร์ไม่รู้จะทำอะไรวันนี้ตื่นสายมากเลยว้าไปอีกทีตื่นมาเอ๊ะนั่งดูนาฬิกาเฮ้ยนั่นมันกำลังจะเที่ยงใช่ไหมวะมันกำลังจะบ่ายโมงเฮ้ยบ่ายโมงเลยเหรอเฮ้ยนาฬิกามันเอียงมั้งเพราะว่าเราแบบตื่นมาด้วยมุมมองหัวด้านนี้ไงน่าจะเป็นมุมนาฬิกานะ อ๋อตื่นบ่ายโมงโอ้มึนเลยเราจะไปดูดับเบิลดอร์หรือเปล่าคะ
อยากดู
ว่าอยากดูอยู่ใช่ไหมขอบคุณค่ะ กินข้าวก่อนละกันน้ำส้ม
ที่ชวนแซมออกก่อน
ปรุงก๋วยเตี๋ยว ไม่ต้องซิมป้อนเลยพวกมึงลองเนื้อเปื่อยลูกชิ้นแล้วกัน นี่ ก็หอมเนื้อดีคือพี่จอกินก๋วยเตี๋ยวแล้วพี่จอไม่ใส่พริกใช่ไหมแต่ว่าพี่จอก็จะเอาเผ็ดจากน้ำส้มเพราะพี่จอใส่น้ำส้มเยอะอันนี้ถือว่าน้ำส้มแม่งเผ็ดเลยว่ะแต่ก็โอเคเปลี่ยนบรรยากาศ
เพิ่งเห็นข่าวน้องมิลลิได้ไปโคเชล่ายินดีกับน้องด้วยครับ จะเล่าให้ฟังว่าผมเพิ่งพูดกับมิลลิไว้ว่าก่อนไปอเมริกาเว้ยบอกว่าเดี๋ยวมึงต้องไปยืนที่เวทีอเมริกาเว้ยมันไม่ได้แค่เวทีนี้หรอกอะไรเงี้ย <laughs> ไม่ถึงปี <laughs> ไม่ถึงปีไปแล้วยินดีด้วยยินดีด้วยอีกครั้งเย่เราสงกรานต์เรามีอะไรดูแล้วครับมีดูโคเชล่านะครับดูน้องมิลลิไปให้กำลังใจน้องกันเยี่ยมมันต้องไม่จบแค่เท่านี้หรอกฝีมือน้องมีมากกว่านี้ใช่ไหม
มาช่วยกันดูกาแฟวันนี้3 2 1ค่อยๆไป ค่อยๆอัดน้ำลงไป1 บาร์ เริ่มผุดยังผุดแล้วเห็นหยดแล้วตอนนี้อยู่ที่2 บาร์ อุ้ยมีหวังว่าจะสวยแล้วเนี่ยพี่จอร์จเห็นเขามีเอากระจกข้างไปติดเครื่องอ่ะอยากได้ยังเลยยังไม่ได้ไปหาสั่งเลย3 บาร์4 บาร์ รอสักครู่ โอเค พุ่งขึ้น6 บาร์ ยาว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 6 บาร์7 บาร์นิ่ง stable sustain คุยหอมมากเลยหอมโคตร ปุ๊บ โอ้โหนุ่มนวล โอ้โห
เก็บกระเป๋าละ <coughs> เพราะว่าเสื้อผ้าที่เอาไปก็คงไม่ได้เป็นเสื้อผ้าที่ใช้ที่ไทย เอากระเป๋าใส่22ไป เราต้องเดินทางหลายเมือง ไปกี่วันวะ ลืมนับไปประมาณ10วัน เอาไป7ตัวดีไหมหรือ10ตัว ลื้อก่อน
เมื่อกี้เห็นดูภาพโอ้โหเพิ่งรู้ว่าใต้เครื่องกูนั้นอุจาดขนาดนั้นแต่กาแฟสวยมากเลยรู้สึกภูมิใจจริงๆเลยนะเนี่ยนะ อ่ะโจทย์วาดแรกกันสัตว์ประจำวันนี้ครับได้แก่666 <laughs> ไม่ต้องวาดกาแฟนะเพราะว่ามันไม่หกอ่ะ <laughs> มา ซิมเบิงแล้วก็พูดถึงงานที่เราวาดดีกว่า พัดลมคอหักขอโทษลูก งานที่วาดวันนี้ครับเป็นงานที่พี่จอร์จชอบมากเลยพี่จอร์จรู้สึก completely ตั้งแต่คิดออกมาแล้วก็ตั้งแต่วาดลงไปแล้วก็ชอบที่ตัวเองวาดแล้วก็ชอบกิมมิคที่ตัวเองพยายามทำแล้วก็ชอบผลงานตัวเอง <laughs> นี่แหละครับ666ครับก็คือ hand sign hand หนึ่งคือบางครั้งเขามองกันเป็นตลกร้ายว่าทุกคนนั้นบอกว่าโอเคนะแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันคือการส่งสารพิเศษบางอย่างเข้าไปมันไม่ใช่แค่โอเคนะเว้ยนายเรารู้กันใช่ปะอะไรแบบเนี้ยคืออยากให้ภาพโดยรวมมันดูน่ากลัวด้วยสีที่ไม่มีความน่ากลัวนึกออกใช่ไหมก็เลยพยายามวาดคืออันนี้คิดไว้ตั้งแต่แรกเลยว่าโอเคกูจะขึ้นโครงขึ้นมานะแล้วกูจะค่อยๆตบแสงสองด้านด้วยสีที่เย็นแต่ว่าด้วยลักษณะเส้นกับหัวบลัดที่ใช้วิธีการกัดขอบของผ้าของ object เราพยายามจะให้มันมีความซาตานที่สุดเท่าที่เราจะทำได้รู้สึกว่าออกมาแล้วมันโอเคนะเออว่ะสีเหลืองกับสีฟ้าก็ทำให้กูรู้สึกแบบนี้ได้เว้ย
เก็บกระเป๋าเสร็จแล้วครับ รอเดินทาง วันอื่นเดี๋ยวเราต้องเอาเวลาไปเก็บอุปกรณ์อีก เอาเสื้อสเวตเตอร์ไป3ตัว ตัวบางไป2 เอาแจ็คเก็ตไปเผื่อ เห็นว่าตอนกลางคืนมันลง1องศา ก็เลยเอาแจ็คเก็ตไปเผื่อตัวหนึ่ง อุปกรณ์กล้องเดี๋ยวรอเข้าออฟฟิศก่อน ประมาณนี้
นี่ ชิมกาแฟไปด้วย อ้าว เฮ้ย โอ้ยกลับมากินเม็ดนี้แล้วชอบมากเลยอ่ะมันคือเม็ดที่พี่จอนไม่เคยป้ายยี่ห้อไปมั้งเพราะว่าเดี๋ยวกลัวมันหมดแต่เอาเป็นว่ามันเป็นแบบดูโปยก่อน ต้องบังต้องบังต้องบังเป็นฮอนดูรัสกับโคลัมเบียครับเป็นในโทนแบบวิสกี้อะไรแบบเนี้ยชอบมากเลยว่ะ เนี่ยคือพี่จอชอบกาแฟที่เป็นคั่วกลางมีกลิ่นที่เป็นเอกลักษณ์ของกลิ่นนั้นอะที่แรงๆเลยอะแรงพอๆกับกลิ่นกาแฟแต่ว่ามันดันอยู่กับกลิ่นกาแฟแล้วมัน complex อะแต่จะไม่ชอบกาแฟที่เฮ้ยอันนี้รสนั้นอันนั้นรสนี้มันพยายามยัดกลิ่นหรือว่ารสชาติต่างๆลงไปในเมล็ดมากเกินไปอะเรากินถึงจุดหนึ่งเราจะรู้ว่าเฮ้ยอันเนี้ยคือกลิ่นกาแฟจริงๆนะแต่ว่ามันดันเป็นกลิ่นของตัวกาแฟที่ natural อะแต่เป็น natural ที่กลิ่นแรงงงกูไหมก็อย่างเช่นใบกะเพราอะ natural แต่กลิ่นแรงแล้วพอมันมาผัดคู่กับพริกผัดคู่กับกระเทียมที่กลิ่นแรงเหมือนกันแล้วออกมาเป็นผัดกะเพราแล้วมัน จริงๆกับผัดกะเพรามัน complex นะเว้ยมันอร่อยมันอร่อยแต่เราแค่อาจจะคุ้นชินกับมันอันมึงพวกมึงคงเข้าใจกูแหละ นั่นแหละรูปวาดกูเป็นอีกหนึ่งรูปที่ชอบมากเลย
ทำไมน้องภูมิเลือกตัวเป็นพระทำไมน้องภูมิแต่งตัวเป็นพระพระใส่แว่นด้วย
ไม่รู้อ่ะ พระถือลูกซองด้วย
นะทำไมหนูแต่งตัวเป็นพระฮะทำไมหนูแต่งตัวเป็นพระน้องภูมิ
ไม่รู้
<laughs> ไม่รู้อ่ะติดใจพระ
ไม่รู้หนูไม่รู้จะแต่งไงดี
ก็เลยแต่งเป็นพระเนี่ยนะ
คิดไม่ออกแล้วช่วงนี้ แล้วเป็นพระถือลูกซองด้วย
ให้หันมาหันมา
ได้อะ
เองไง เองตัวเป็นพระเป็นพระ
ถ่ายแล้วเหรอ นี่ดูมื้อเย็นวันนี้ครับ น่ากินมากเลย มาดู Dumbledore
Double door
The Secret of Dumbledore ชื่อภาค2ประตู ความลับ2ประตู
Double door
พี่จอนเอาแบบเร็วๆ ง่ายๆเลยแล้วกันนะอันหนึ่งอย่างแรกเลยเนี่ย ต้องพอจะจำ2ภาคแรกได้อยู่ เพราะว่ามันเดินต่อเลย2จะมีขัดใจนิดหน่อย มันเป็นเหมือนหนังที่วัดความจริงจังในการเดินเข้าโรงอ่ะคือถ้าเกิดเราจริงจังมากเราคาดหวังสูงอ่ะก็ค่อนข้างอันตราย แต่ถ้าเราเดินเข้าไปเฉยๆ หนังมันมีความสนุกมากเพียงพอที่มันจะปฏิเสธความสนุกตรงนี้ไม่ได้สนุกกว่าภาค2เยอะเลย อันนี้ความรู้สึกพี่จอนนะเพราะพี่จอนรู้สึกว่ากลัวตึงกับภาค2มาก ซึ่งภาคนี้ทำการบ้านดีมากขึ้นเรื่องอารมณ์โดยรวมนะแต่ว่ามันก็จะมีความหวงนิดๆแล้วกันต้องไปดูเองเดี๋ยวพูดไปเดี๋ยว spoil ประมาณนี้สนุกดีครับสนุกดีเต็ม10คงให้สัก 6.8
เดินน้องภูมิคุยกับยียี่ ยียี่ นี่วันนี้ทำเองเลยเหรอ
ใช่ทำลาบเอง
โอ้ยไม่ได้ไปถ่ายเลยตอนน้องภูมิทำเองโอ้ทำอาหารกินเองแล้วเว้ย
ตำน้ำพริกตำน้ำพริกด้วยเดี๋ยวนี้เขาเป็นผู้ใหญ่แล้วทำอาหารกินเองได้แล้ว
อาหารกินต้นหอม เมื่อวานมีแกงจืดอันหนึ่งน้องภูมิหั่นผักกับหั่นหมูไว้ให้แล้วก็ย่าปรุง
ทำอาหารเป็นแล้ว
เริ่มโตแล้วนะสุดยอด ไม่คุยกับยียี่แล้ว
ถ้าพูดให้เข้าใจง่ายๆก็คืออ่ะพวกมึงอยากกินอะไรจะป้อนแล้วก่อนจากกันอ๋ออยากกินกุยช่ายนี่เองใช่ไหมอยากกินกุยช่ายตรงนี้ใช่ไหม
กระแบะ
<laughs> กินเนื้อก็ได้กินเนื้อก็ได้
เนื้อที่นี่ราคาถูกกว่า
นี่ มันกรอบๆเนี่ยตรงนี้
อุ้ยเฮ้ย
เฮ้ยกูทำของพวกมึงตกเปล่า หายแล้ว
ไหนละ
กับข้าวเหนียวนุ่ม
พวกไก่
แก้ว
เอาเลย
นุ่มหอมมันโอ้โหมันแบบ
แซ่บปะ
เรียบร้อยอร่อยจังเลย
เหมือนกันเลย
<laughs> เจอกันพรุ่งนี้เว้ย
นี่มันอาก้า มานี่หว่า
ตื่นบิณฑบาตไหว้พระ
สวดมนต์ได้ยังสวดมนต์ได้ยัง
ตื่น
ฮะ
บิณฑบาตฉันเช้าสวดมนต์ฉันเพลบางวันก็จะมีพระอาจารย์มาสอนบางวันก็ไม่มี 4:20 ขึ้นโบสถ์สวดมนต์กลับมาก็พักอีกนิดนึงแล้วก็ทำวัดเย็นแล้วก็ทำวัดเสร็จเย็นเสร็จปุ๊บก็ขึ้น
ตอนนี้หนูให้พรได้ยังให้พรเป็นยัง
ยังจำไม่ค่อยได้อะแต่ก็ส่วนใหญ่แต่มันไม่เอาอะ
ให้พรเจ๋งจะตายน้องภูมิเหมือนหนูมีพลังให้พรติด
แล้วหาไอ้นั่นไม่เจอ
buff ให้คนอื่นอ่ะหนูไม่เคยได้ไปขอ buff จาก NPC ตัวไหนอ่ะ
ไม่เคยนะ
อะไร
ไม่
หนูติด buff อ่ะหนูเพิ่ม attack เพิ่ม
มันไม่มีไอ้
defense ให้คนอื่นอ่ะ
อ๋อติด
เป็น support อ่ะ
หนูไม่ชอบติด
ใช้ได้ป่ะ
buff ให้คนอื่นแบบเวทอะดิหนูชอบติด
ไอ้เนี่ย
buff ให้คนอื่นแบบทางกายภาพมากกว่า
ใช้ได้ไหมเผ็ดไปป่ะ
ยังไงอ่ะก็มันทางกายภาพมันก็หนูก็ต้องท่องอ่ะมีอ่ะมันมีใช่ไหม
เผ็ดไปหน่อยดีป่ะ
หนูเคยเจอในส
ถามมาก้าดิใช่ไหมพ
มุดสวดมนต์
ระเขามีพรเลือกได้ว่าจะติด buff อะไรติด buff บวก EXP ติด buff บวกเงินติด buff บวกอะไรอะเขามี
ติด buff กันไฟก็มีนะ
ใช่
หนูตอนนั้นจะเห็นเลยเขียนมันเขียนเลยว่าคาถากันไฟอ๋อ3,000ไหลจ๋า
อ้าวทวงเงิน
อ๋อ
3,000ค่าอะไร
ค่าไปบวช
แต่ว่า คือยังไงใส่บาตรอะแต่ว่าจ๋าไม่อยากให้เลยเพราะไม่งั้น จะโดน pickpocket
เอาไปหยอดใส่กระปุก
ไม่ได้
ไม่ให้เลยเพราะกลัวโดน
ไปแล้ว
pickpocket
อันไหนให้พรไหนให้พร
ไม่เอา
เนี่ยให้พรคนเดียว
ไม่เอา
อ้าวถ้าหากว่าให้พรได้ก็จะให้3,000เพราะว่าถือว่าจะได้รับพรด้วย
เออ
รู้สึกมาแล้วนะ
ที
ไม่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 
โอ้ให้พรเท่ตายเท่กว่าส่วนน้ำโมตัสสะอีก
Google แป๊บ
อุตส่าห์ไปบวชนี่2 รอบแล้วนะยังให้พรไม่ได้เนี่ย
มันจำยากแค่นั้นอ่ะแค่พูดสั้นๆเลยขอให้เจริญรุ่งเรืองจบ
ไม่ดี
แต่มันต้องเป็นคำนั้น
อายุอะไรอายุอะไร จำได้ไหมอายุอะไร
ไม่ไม่บอก
ไม่บอกด้วย
ไม่บอก อดให้พอเลยทิศ ว่าไงทิศ
งั้นเดี๋ยวต้องไปบวชอีกเดี๋ยวจะได้จำได้
ไม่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 
ไม่อะไรอะ summer อะ summer ไปอีก
เปิดได้เลยเปิด
<laughs>